นอนอยู่เรือนเอง
นอนอยู่คืนนี้ นอนกับเอ้ย อ่ามีผู้บ่าวมาลมอยู่บ่มื้อแลงนะ
บ่มี
ค่าดองเท่าไหร่ ถามเพื่อถามเพื่อหลายคนมัก
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านอันนั้นตีนี้ก็ได้
ติดหนี้ก็ได้
ตีนี้ก็ได้ โอ้น้อยเลยยังตีนี้อีก โอ้ยดอกไผ่ช้ำอยู่นี่กะกลางคืนมามืดๆต้องหาลมบนมืดเนาะลมผู้สาวเนาะชวนหลายไอ้ไปหลายบ้านชวนหลายลมผู้สาวเนี่ยจะเข้าห้องนอนเลยเขาเอาแต่ว่าห้องเจ้าเข้าบ่ได้มันน้อย ถ้าผู้ว่ามาสี่ห้าคนนี่เต็มเลย
บ่ได้
สิเอาแล้วบ่ผัวนะ
สิเอาอยู่
ยังเอาอยู่ มีแล้วบ่ผู้บ่าวเดี๋ยวนี้
บ่มี
ยังบ่มียังโสดอยู่ สบายดีผู้สาว
สบายดี
งามมาเลยมามื้อนี้เนาะ แต่งตัวงามแต่เช้าแต่จะไปใช้มื้อนี้
สิเลี้ยงแบ้
สิไปเลี้ยงแบ้ โอ้ไปเลี้ยงแบ้แต่งตัวงามปานนี้ ไปเลี้ยงแบ้อยู่ไส
อยู่นา
ใช้หน้าเจ้าไกลบ่
บ่ได้ไกลปานใด
ไปกับไผ
ไปกับน้อง
ไปกับน้องไอไปนำได้บ่
ได้
<laughs> แบ้เจ้าจักโต
สิบโต
สิบโต พอดีเอาไว้ให้ที่บ่เจ้าเอาผัว
บ่ บ่ได้
สิเอาแล้วบ่ผัวนะ
สิเอาอยู่
ยังเอาอยู่ มีแล้วบ่ผู้บ่าวเดี๋ยวนี้
บ่มี
ยังบ่มียังโสดอยู่ เปิดใจ อยากได้ อยากได้คนแบบไหนว่าให้อ้ายฟังเลยอ้ายสิไปหาให้ อ้ายสิติดต่อให้
อยากได้ แบบใดก็ได้
เอาแบบแบบทางหลังเจ้านะพูดนะผู้บ่าวทางหลังเจ้านะเอาบ่ <laughs> เราเท่าหลายๆเอาบ่
เอ้า
เบิ่งเราเท่าเลยนะเอาบ่เท่าชำนะเอาบ่ เอาเนาะ บ่ติบ่
บ่ติ
คือบ่ติ <laughs> ยิ้มดีแท้เนาะ อยู่เฮือนกับไผมื้อนี้
อยู่เรือนผู้เดียว
อยู่เฮือนผู้เดียว ใช้เอ้ยเจ้าไปใช้
ไปหดข้าว
ฮัลโหล
เอ้ยเจ้าชื่อไหนแต่ก็ลืมชื่อแล้ว
โดยมาจากไหนเนาะอ้าย
ชื่ออาแซก
เจ้าแช็คคนงามไปแล้วไปนำผู้บ่าวแล้ว
มาจากไหนเนาะเฮ็ด
บ่
ไปใช้ซะ
เฮ็ดอ้ายโทรมา
ไปหดข้าว
ไปพูดเข้าโอ้ชวนเจ้าบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเลี้ยงแบ้
เลี้ยงแบ
อิหยัง
งูควายได้ไผเลี้ยง
บ่มี
บ่มีงูบ่มีควายมีแต่แบแบสิบโต ถ้าว่า
ออกนอกออกนอกเลยอ่ะ
เอ้ยแก้วก็เอาผัวเจ้าก็เอาผัวปันกันคนละห้าโตเบไปเฮ็ดฮีดเจ้าได้เฮ็ดฮีดเอ้ยได้
ออกหมู่บ้านอ่า น้องสาวตัวใหญ่ๆแหละแต่บ่เห็นลาวแต่เงินยังทันยังทัน
เอ้ยไปพูดเข้ากับไผ
อยู่มูสิโปดเลย
อ อีพ่ออีแม่
อืมพ่อแม่ไปหมด
แม่นไก่ยัง
น้องเจ้าก็มี
เมืองสโปนไปเอาธนาคาร
บ่มี
บ่มี
โปนเมืองนอกบ่มี
เจ้าเป็นน้องลาโอ้ลูกสาวลามูลคอน ถ้าไผได้เจ้านี่ได้มูลหลาย
โดยโดย
มีให้มีหน้าหลายเลยเจ้าเนาะ มีดินหลาย
บ่ได้หลายปานใด
บ่หลายปานใด
โดย
ถ้าว่าเอาผัวนี่ต้องเอาผัวมาอยู่เฮือน
ชนบท
หนูไปเฮือนผัว
ไปเหินผัว
ไปเฮือนผัว ถ้าว่าเอาผัวอยู่ไกลเด้
แม่น
ก็ไปไกลคือกัน
ไปไกลคือกันแห่งดีเลยเนาะได้ขี่รถไกลขนาดผัวอยู่ไกลกะ <laughs> เจ้าเคยไปอยู่บ่ไกล ไกลชุดจะไปฮอดไส
โดย
สวรรค์ไปบ่
บ่เคยไป
บ่เคยไป
เซโปนก็บ่เคยไป
สิโปนบ่เคยไป ฮอดแต่ใช้ฮอดแต่เมืองนอกโอ้พอแต่ได้ไปเมืองนี่ทุกคน ยังบ่ทันได้เปิดกว้างเห็นไกลนะเนาะ ยังบ่ทันได้ไปไกลหาก็มีแต่ฮอดเมืองซื่อๆจะเทื่อไปเมือง
สองสามเทื่อ
จองยามเทื่อไปชื่อหยังนะ
ไปซื้อเครื่อง
ไปชื่อเครื่อง คือจะชื่อชงชื่อเชื่อแล้วไปต้องไปชื่ออยู่เมือง หรือว่าชื่ออยู่บ้านนี้ อยู่บ้านนี้ก็มีเขามาขาย
บ่มี
บ่มีเนาะอย่าว่าเวียดมาหาเลาะขาย เวียดบ่ได้หาเลาะขายเนาะ ปกตินี่ชาว เขตชนบทนี่ทุกคนจะตลาดจะมาฮอดเทือนชั่วหลายก็บางคนก็บ่ได้ไปฮอดเมืองเลยก็มีได้ อยากได้เครื่องได้ของเวียดเอามาฮอดเทือนเลย แต่บ้านเจ้านี่เวียดบ่ชูมาเนาะ ก็เลยไปเอง มื้อหน้า ไปเที่ยวเชโปนเด้อ ให้สิพาไปไปบ่
ไป
โยแต่เกี่ยว
สิพาไปหาผู้บ่าวแถวเชโปนนะ
เกี่ยว
นัดผู้บ่าวมาหา
เข้าหน้านี่
ยังได้อยู่ผัวนะเนาะ
เข้าให้นี่
อยากได้
บุญช่วงเฮือเชโปนสิพาไปเที่ยว มีบ่เงินนะ
บ่มี
ก็เจ้ามีเงินแล้วไอ้พาไปเจ้าบ่มีแล้วไอ้บ่พาไปไอ้บ่พาไปไอ้ก็บ่มีคือกัน <laughs> บ่มีเงิน เฮ็ดนั่นอย่าไปเที่ยวได้จ้ะเจ้าน้อยบุญช่วงเฮือเชโปนได้นี่ได ใกล้จะฮอดแล้วเดือนหน้านี่ก็ฮอดแล้ว
วันที่หยัง
บ่จักคือกันนะจากวันที่เท่าไหร่แต่ว่าประมาณ เดือน อ่าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่แหละ ก็ฮอดแล้ว มันก็บ่โดน
อ๋อ
ถ้าเจ้าจะไปแล้วเจ้าเก็บเงินไว้หลายๆรถขายแบจักจัก
บ้านเฮา
จักสามโต <laughs> ขายแบสามโตไปเที่ยวเลยเจ้า บอกกับแม่ว่าจะไปหารัดหาผู้บ่าวได้อยากได้ผัวจ้ะ
เอาบ้านนอกบ่มีใครใส่
เจ้างามบ่ลีเนาะนาง หูโตอยู่บ่หูโตอยู่บ่เจ้างามนะ หูบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ ยังแว่นก็เห็นแหละตัวเองงาม
อ๋อ
ก็ขึ้นเจ้านอนอยู่ไส
นอนอยู่เฮือนเอง
นอนอยู่คืนนี้ นอนกับเอ้ย อ่ามีผู้บ่าวมาลบอยู่บ่มื้อแลงนะ
บ่มี
บ่มี ผู้บ่าวมาลบเอ้ยเจ้า มีบ่
บ่ฮู้นะ
บ่ฮู้นำเอานอนนำกันก็ฮู้เลย
แม่น
กันล่มล่มอยู่ไส
ลมอยู่นี่
ล่มอยู่นอกนี้ ขึ้นว่าเข้าไปในเฮือนเลย
บ่ได้
บ่ได้ บ่มีห้อง เฮือนจะบ่มีห้องบ่บ่ได้คั่นเป็นห้องบ่
ห้องอยู่แต่มันน้อย
อืมห้องนอนน้อยๆเฮือนน้องก็คือน้อยนะทุกคนเลยก็คั่นห้องน้อยๆพ่อกับแม่ก็นอนอยู่นี่ อืม ลมอยู่ในบ่ได้เนาะรบกวนพ่อกับแม่นอนเนาะ ต้องลมอยู่นอก หรือว่าลมอยู่เฮือนครัวพุ่น
อยู่นี่
อ่า โอ้ยดอกไผ่ช้ำอยู่นี่กะกลางคืนมามืดๆ ต้องหาลมบนมืดเนาะลมผู้สาวเนาะ <laughs> ชวนหลายไปหลายบ้านชวนหลายลมผู้สาวนี่จะเข้าห้องนอนเลยเขาว่าแต่ว่าห้องเจ้าเข้าบ่ได้มันน้อย ถ้าผู้ว่ามาสี่ห้าคนนี่เต็มเลย <laughs> ทั้งเครื่องทั้งของได้อยู่หันเนาะ พาผู้ว่าออกมาลมอยู่นอก ชื่อยังกินเขาชื่อยังให้กินต่อเข้ามานี่ ซื้อขนม ซื้อเหล้าบ่กินบ่เหล้ากะ
เราก็กิน
เหล้าก็กินกันกินมื้อแลงไอ้สิอยู่ลิ้น จักตุกเจ้าสิกินนี่แล้วผู้บ่าวทางหลังเจ้านะ มักบ่ทำนั่นนะ
มักแต่เรามีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว มีอีกย่าแล้วเรื่องของเมียเราเมียเราบ่ฮู้ดอก
บ่ได้บ่ได้มีเมีย
เจ้า
ไอ้บ่มีเมียหล่อเด้เห็นบ่
เอาชองก็ได้นะไอ้นายจะได้ชอง แต่บ่มีไผอยากบ่มีไผอยากเอาไว้เลยย่าแหละเอาผู้เดียวก็พอแล้ว
บ้านน้องนี่เคยบ่เขาเจ้าเอาเมียสอง
เคย
เคยหลายคน แต่เป็นหยังเจ้าคือบ่อยากเอา เอานำกันกับ <laughs> กับเมียข้อยนะ เป็นหยัง
ยันยันเมียเจ้าหาย
แต่เมียข้อยให้
เรื่องของเมียแล้วนะ
เมีย เมียข้อยพร้อมเนี่ยอยากอยากให้เอาซอง ก็คือเจ้าละ เอาได้บ่
ได้
ได้
อยู่นำกันได้บ่ได้เทือนให้บ่ได้เทือนต่างได้ อยู่ได้บ่ สิบ่ผิดกันบ่ถ้าเจ้าสองคนสิบ่ผิดกันบ่ <laughs> ชวนหลายเอาอยู่เขตชนบทนี่เห็นเขาเอาช่องเขาก็เอาอยู่นำกันเขาก็บ่ผิดกันเนาะ
บ่
บ้านเจ้าก็มีบ่
มี
ใช้หลังใด เอาช่องนี่
ยังไปลังหูสลิง
<laughs> จักว่ายังเข้ากับบ่ฮู้จำบัดนี่ เอาบ่
เอาเลย
ผู้เอาช่องมีเนาะเอาสามก็มี มีบ่ผู้เอาสามคนก็เอาเมียสามคนก็
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้
จักโมงน้องน้องสิไปปล่อยแบนะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง จักโมงแล้วตอนนี้
เจ้าก็มีโมงอยู่
สิบโมงแล้ว
โอ้ยสิบโมง
สิบโมงครึ่ง
ยังบ่ครึ่งที่โมงบ่ถึกที่เจ้า โมงจะไหวพอแหละ
ช่วงนี้บ่สบายทุกคนเลย ละชนบท
กินยาท่ามอยู่เนาะ ยูทูบเบอร์กะ คันไปเลี้ยงแบ้นี่เจ้าไปปล่อยปลาไว้บ่หรือย่างนำหลังมัน ย่างนำหลังตลอดเลย จนมันอิ่ม จักโมงเจ้าสิมา
ประมาณสองโมง
โอ้ สองโมง สองโมงก็คือสิบสี่โมงนะทุกคนนะ หลายชั่วโมงเนาะมันกินเนาะ เจ้าถือข้าวไปเลย
บ่ได้ถือหยัง
สิกินข้าวซะก่อนละไป กินแล้วบอกข้าวนะ
กินแล้วข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงเด้กินข้าวเที่ยงอีกก่อนจะไป
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินบัดสิไปปล่อยแบนกินก่อนบ่ กินข้าวซะก่อนแล้วก็ไปบ่ลืมว่าถือข้าวไปกินอยู่พุ่น พายถุงยางเอาข้าวใช้ติ๊บแล้วก็พายใช้หลังไปใช้กระผ้าไป ใช้กระหยัง ยากบ่ได้จกกินบ่นั้น
บ่สเล็ด อ้ายขอถามเด้เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคน อ่าตอนหนุ่มอุดรมาเยี่ยมมายามเจ้าเป็นจังไดน้อรู้สึกของน้องเป็นจังได
ดีใจ
ดีใจบ่หล่อบ่อ้ายเพิ่น
รอ
หล่อเนาะ <laughs> มามื้อนี้น้องบ่ได้กินข้าวเลยบ่
กิน
กินอาหารหยังมื้อนี้
กินแจ่ว
กินแจ่ว บ่มีอาหาร อาบังเด้บ่มี
บ่มี
<laughs> อาบังหมดแล้วอาบังเจ้า
โอ้เจ้านี่มี บ่าวไทยมาหาแล้วเนาะ
ใส่บ่เห็น
เอาผู้บ่าวไทยและหนุ่มอุดรน่ะมาหาเธอนึงแล้วบ่มาหาเจ้า
บ่
เอาตอนนั้นเด้ตอนเจ้าไป ซอยปลูกมันเด้มื้อนั้นเด้อยู่เฮือนลาวเด้อยู่เฮือนเจ้าเด้ลาวเราไปนะ
อยู่เบิ่ง
เจ้าเห็นบ่
หนุ่มไทยแล้วนะคนไทยแล้วนะ
ข้อยเห็น
คนไทยนั่นแหละ หล่อบ่เจ้าเห็นน่ะ
เป็นไง
รอ
หล่อ <laughs>
คันให้เอาได้บ่จำนะ
ได้
เอาได้
ได้เนาะ
บ่ติชำนะกันเนาะ ค่าดองเท่าไหร่ ถามเพื่อถามเพื่อหลายคนมัก
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน คือเอาน้อยแท้
คันเอาหลายยามบ่มีผัวแล้วว่ะ
ยืมได้เงินนะบ่าวบุญตาสิแต่งเอาเลยนี่ <laughs> ให้เลยเดี๋ยวนี้ได้นี่ค่ะสิบห้าล้านเลย ติดนี้อีกบ่สิบห้าล้านติดนี้ก็ได้
กินนี่ก็ได้
ติดนี้ก็ได้โอ้น้อยเลยยังติดนี้อีก พ่อแม่จะบ่ให้บ่จะเอาค่าดองใช่ไหมเขาสิบ่อยากได้หลายกว่าหันบ่หรือว่าตามลูก
บ่ได้ให้ ตามลูก
เออลูกอยากได้ช่ำใดก็ชุแล้วแต่ลูก ถ้าจะเอาน้อยหลายก็เฮ็ดฮีดบ่พอ คือฮีดบ้านเฮานี่ต้องกินหยัง งัว
งัวควาย
งัวควายเอ้า
หมู
มันก็บ่พอแหล้ว ทั้งหมูแด้ หรือว่าเอาแต่งัวเลยแล้วควายบ่มีหมูบ่มี มีแต่งัวตัวนึงแล้วบ่
บ่ได้แล้ว
บ่แล้ว ยังมีหยังอีก มีมีหมูนำโอ้ต้องได้เฮ็ดฮีดต้องได้ครบได้บ่ได้มีไก่มีหมูเนาะ
บ่
แต่แม่นเป็นภาษาผู้ไทยเขาก็มีเหล้าไหไก่โตเหล้าสิบสองไหไก่สิบสองโต แต่ว่าบ่ฮู้ว่าฮีตชนเผ่ามังกรนี่จักมีเหล้านำบ่ เหล้านี่เขาไล่เป็นตุกเนาะเป็นลิตรเนาะ สามสิบลิตรแม่นบ่ มีข้าวสารนำได้คือเคยเห็นหลายๆคนเขาว่าข้าวสารเปาหนึ่งสองเปา
มี
เจ้าเอาข้าวสารจากเปาบัดนี้
สองเป๋า
สองเปา พอได้นึ่งให้แค่กินได้เนาะ <laughs> ยันเฒ่าแก่มาแขกมาโอ้บ่มีข้าวกินว่ะงานดองชาวแรดบ่มีข้าวกิน ค่าดองตั้งสิบห้าล้านเขาสิติดหนี้อีก ติดหนี้ได้จักล้าน
อืม
จ่ายห้าล้านติดสิบล้านก็ได้ ได้บ่
ได้
ได้เนาะโอ้ทั้งงามทั้งใจดีเลยทุกคน <laughs> เอาทุกคนคันผู้ใดมักชนใจเด้อติดต่อเด้อ อันนี้คือชาวงามเขตชนบทบ้านพุนมมีเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต สาวเลี้ยงแบ เจ้าน้อยสิไปเลี้ยงแบนำ ตัวใดใหญ่ๆเฮาพากันนัดกันขายแล้วก็ไปเที่ยวบุญช่วงเฮือเจ้าน้อยเดินชิมานี่ก็ฮอด <laughs> หาลัดนะผู้บ่าวเมืองนองบางเทื่อผู้บ่าวไทยก็มาอีก คนไทยเขามาเที่ยวงาน นักท่องเที่ยวเขามาบางเทื่อเขาเห็นเขามัก เขาบ่มักก็อ้ายเอา บ่มีผู้มักก็เลยก็อ้ายเอาเอง นั่นไก่เจ้ามันฮ้องหยังอะนะ ไก่เจ้าบ่ตากแล้ว
บ่แม่น
เจ้าเว้า <laughs> อย่าเว้าเห็นกันได้จะตอบคอมเมนต์นี่
เว้าหยัง เราบ่ได้ผิดเฮา
อ้าวได้เวลาแล้วได้ฮอดแล้วได้โมงในชีวิตโมงจะว่าสิไปปล่อยแบนะไปบ่บัดนี้
ไป
เอาไป ท่วงเวลาน้องหลายเลยทุกคนจน อันนั้นแหละน้องสิไปปล่อยแบเลย เฮ็ดอะไรสิเปลี่ยนเครื่องบ่หรือสิไปชุดแบบนี้บ่
สิเปลี่ยนเครื่อง
เออสิเปลี่ยนเครื่องขึ้นว่าสิไปงามๆแบบนี้ อ้าวสาวแรดก็เปลี่ยนเครื่องเลยทุกคนสิไปปล่อยแบเลย อยู่ตารางในแบเจ้าบ่นาง นั่น ฮะ
แม่ค่ะ
แบเขา อ๋อคิดว่าแบเจ้าอันนี้แบเจ้าเนาะ อยู่ในนี้ โอ้ของแบแบ บนี้ได้ทุกคนเลย นี่ ชาวเลี้ยงแบใช้เชือกบ่ได้ผูกบ่ บ่มัดเลยแบนี่ โอ้เจ้าสิปล่อยมันไปตามธรรมชาตินี่เลย นี่มันบ่ออกตัวนึงนี่ นี่ตัวออกแบนี่มันขึ้นนี่แล้ว อ้าวแบน้องบ่ออกชมทุกคน เล่นกลับขึ้นนี่เลย นี่นี่นี่ออกมาเออ ไล่ไปนะแม่นี่นะสิเลี้ยงอยู่ใช้เบนี่ ฆ่าเลย โอ้ อยู่เทิงไม้กงไม้พวกก็มี จะเอาเชือกมัดเอาไหมเอาเชือกมัดแล้วก็ดึงเอา เห็นแล้วโพสออกตัวนั้นนะ เออยังตัวหนึ่งโพสเอา ลูกมันบ่ทันแล้วตัวนี้ไร ปล่อยปลาเลยบ่ ไปแล้วทุกคนผู้ไปเลี้ยงแบอยู่หน้าผู้เด้อ แต่ว่าอ้ายบ่ได้ไปนำ เพราะว่าสิไปตามติดวิถีชีวิตชาวกกอีกทุกคน นี่ไปแล้ว ไกลบ่หน้าเจ้า
ไก
ไกลเนาะ เจ้าบ่ย่านบ่ไปผู้เดียวนะ
บ่ได้ย้าน
บ่ได้ย่าน เจ้าบ่ย่านผู้บ่าวไปลัดกะ <laughs> เจ้าก็นัดผู้บ่าวไว้อยู่พุ่นก็บ่จัก ขนายไปนำเมืองเห็นแล้วผู้บ่าวนางทาอยู่ทงพุ่น สาวเลี้ยงแบผู้บ่าวก็ไปเลี้ยงแบนำกันก็มีก็บ่จักมีบ่ คนไปเลี้ยงนำกันกับเจ้านะ
บ่มีมีแต่น้อง
มีแต่น้องน้องมีแบจักโต
มีห้าโตว
ห้าโตพอดีเป็นสิบห้าแบที่เจ้าสองคนไปย่างไปแบเจ้าบ่ทันแล้วผู้ แบไปแล้ว ไอ้ชงเจ้าชำนี้เด้อจะไปผู้เดียวเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆ